เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตรถอีโคคาร์ของบริษัทเพชรยนต์นะครับว่าตอนนี้มีคันไหนรุ่นไหนน่าใช้อยู่บ้างณเวลานี้นะครับกับเรทผ่อนที่ อยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ไม่เกินนี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากรู้ว่ามีคันไหนบ้างคลิปนี้ห้ามพลาด สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเบียร์กัสอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่สาขาแรกสาขาใหญ่นะครับของบริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะครับผมเซลเบียร์นะครับจะพามา ดูรถอีโคคาร์นะครับ segment เครื่อง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า เนาะไปจนถึง หนึ่งจุดหก เลยว่ามีรถคันไหนที่น่าใช้บ้างณปัจจุบันเวลานี้ แล้วมีคันไหนที่เรทผ่อนราคาผ่อนถูกๆบ้าง อยากได้เรทผ่อนถูกๆนะครับ ดอกเบี้ยน้อยๆ มีไหม บอกเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ คันนี้ก่อนเลยนะครับ กับเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า High นะครับ ก็จะเป็นรถอีก segment หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ อยากจะรีวิวให้พี่ๆดูนะครับ เพราะว่า ด้วยรูปร่างลักษณะนะครับ ผิวพรรณของเขาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะใหม่แล้วน่าใช้มากๆนะครับ ให้ดูในส่วนของด้านหน้านะครับ พี่ๆหล่อจริงๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Light Guide แล้วพร้อมไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้เขามีมาให้หมดแล้วนะเรื่องออปชันนะครับ ถือว่าโอเคในเรื่องของหน้าจอทัชสกรีน กล้องถอยก็มีมาให้ด้วย ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือสวยจริงๆ คันแรกที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ แล้วตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะครับ ผมมีทั้งตัว Entry ตัว Mid แล้วก็ตัว High นะครับ มีครบหมดเลย สำหรับภายในนะครับ จะได้เป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับ หน้าจอทัชสกรีน กล้องถอย Air Auto นะครับ เกียร์ Auto ซี วี ที เจ็ด Speed มีมาให้ครบหมดแล้วนะครับพี่ๆ อันนี้คือคุ้มนะกับเรทผ่อนนะครับ ตัวรองท็อปคันนี้เรทผ่อนแค่ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า Mid แบบนี้ แต่ถ้าอยากได้ตัวท็อปสุดนะครับ ที่เป็นตัว High ถามว่ามีไหม มีนะครับพี่ ซึ่งเรทผ่อนก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ จาก หกพันสองร้อย นะครับ อาจจะขึ้นมาเป็น หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย นะครับ ในส่วนของตัวท็อปสุด แต่ถ้าเป็นตัวบ๊วยเลยนะครับ ตัวเริ่มต้นอย่างตัว Entry เนี่ยแน่นอนว่าเรทผ่อนจะเหลืออยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งมันตอบโจทย์พี่ๆ หลายๆ คนที่มีรายได้อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะครับ ไปจนถึง หมื่นห้าพัน เนี่ยมันตอบโจทย์หมดเลยนะสำหรับ Vios หนึ่ง Vios เอ่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ เครื่องยนต์ก็ถือว่าโอเค ตรงนี้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรในส่วนของ Vios นะครับ เครื่องยนต์กำลังโอเค แต่ถ้าพี่ๆไปในส่วนของ เอ ที เนี่ย Yaris Yaris เอ ที เนี่ย เครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งมันทำให้ feel การขับขี่นะครับ หรือว่าอัตราเร่งเนี่ย มันค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึง นะครับ มาต่อคันต่อไปนะครับสำหรับเจ้า Mazda สอง คันนี้ หนึ่งจุดสาม ซี รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ไมล์แค่ สามหมื่น นะครับพี่ๆ พวงมาลัย multifunction ในส่วนของ Mazda เนี่ยผมแทบจะไม่ต้องพูดอะไรอยู่แล้วเนาะในเรื่องของออปชันนะครับ เพราะว่าเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ในส่วนของออปชันนะ ให้ดูได้เลย ตรงนี้สวยจริงๆนะครับ หัวเกียร์ทุกอย่างตกแต่งดีหมดเลยนะสำหรับ Mazda คันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาท กับราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับภายในได้เบาะผ้าสีน้ำตาล ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับอ้าวมาคันถัดไปนะครับพี่ๆกับ Yaris Ativ นะครับ จอดอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเก็บสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ขออภัยไม่ใช่สปอร์ตสิ คันนี้ต้องเป็นตัว หนึ่งจุดสอง G Plus นะครับ เป็นตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Light Guiding ไฟตัดหมอกทุกอย่างมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กสี two-tone นะครับ จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง สำหรับ Ativ นะครับ แต่ข้อดีของเขาเนี่ยคืออัตราการประหยัดน้ำมันที่ประหยัดน้ำมันแบบเยอะมากๆนะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณ ยี่สิบห้า โลลิตรนะครับสำหรับ Yaris Ativ นะครับขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนด้วยนะครับในส่วนของตัวนี้ ในเรื่องของออปชันเนี่ยโอเคให้มาพอๆกับ Vios นะครับในเรื่องของกล้องถอย พวงมาลัย multifunction ตรงนี้ให้มาพอๆกันนะครับแต่ที่ได้มามากกว่า Vios เลยก็คือ ความปลอดภัยนั่นเองนะครับในส่วนของ Yaris Ativ เนี่ย Airbag นะครับให้มาถึง เจ็ด ใบด้วยกันนะครับความปลอดภัยแบบแน่นๆเลยนะครับซึ่ง Vios เนี่ยให้มาแค่ สอง เท่านั้นนะครับอันนี้แล้วแต่พี่ๆจะพิจารณากันนะครับผม มาคันต่อไปนะครับกับเจ้า Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ตัวรองท็อป Hatchback นั่นเอง คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์ห้าหมื่น ครับพี่ๆถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เพราะว่าราคาก็เริ่มลงแล้วนิดหน่อยนะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen อะไรก็ครบหมดแล้วนะครับในออปชันที่ใช้งานได้ทั่วไป ตรงนี้ถือว่าโอเค ไม่ได้น่าเกลียดในส่วนของ segment รถอีโคคาร์นะครับกับราคาป้ายแดงอยู่ประมาณ หกแสน กว่า ตอนนี้เหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วนะครับก็ถือว่าจับต้องได้ ในส่วนของรถอีโคคาร์นะเดลได้รถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับฟรีดาวน์เนี่ยจัดยอดนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับพี่ๆคนไหนเนี่ยที่มีรายได้ หมื่นห้าพัน นะผมบอกเลยว่ารถอีโคคาร์เนี่ยพี่ๆไปได้เกือบหมดเลยนะครับในบริษัทผมที่เป็น segment อีโคคาร์นะครับหรือว่าอยากได้ในส่วนของรถปีเก่าถามว่ามีไหมมีนะครับพี่อย่างเช่นยาริสคันนี้รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์แค่แสนเดียวกับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นตัว G พัทนะครับเป็นตัวท็อปสุดเนาะแต่ถ้าเป็นตัวปีเก่าเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยแนะนำให้จัดไฟแนนซ์สักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวของผมเองนะไม่แนะนำให้จัดไฟแนนซ์ นะครับ มาต่อกันเรื่อยๆนะครับพวกรถเก๋งเนี่ยรถอีโคคาร์คันเล็กๆเนี่ยบอกเลยว่ามันมีเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นยาริสนะครับคันนี้ก็เป็นตัวรองท็อปเหมือนกันนะครับสีขาวเหมือนกันเลย แล้วก็ปีเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะใหม่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้นี้ปียี่สิบสองอันนี้ก็ปียี่สิบสองอันนี้ไม่สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับอันนี้ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกับปียี่สิบสองคันนี้นะครับแต่เดี๋ยวราคาก็น่าจะค่อยๆลงแล้ว นะครับในเรื่องของราคาเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ล็อตด้วยนะครับขออนุญาตย้ำแบบนี้ก่อนว่าแล้วแต่ล็อตด้วยนะครับบางล็อตเนี่ยก็รับมารับมาเยอะได้ราคาถูกนะครับบางล็อตรถคันนี้ได้มาแพงนะครับราคาก็แพงตามราคาเข้ามานั่นเองนะครับแล้วรับเข้ามาไม่ใช่ว่ารับเข้ามาแล้วก็ขายเลยนะรับเข้ามาแล้วก็ต้องเก็บสภาพอะไรให้เรียบร้อยอีกในส่วนของตรงนี้ นะครับเราดูแลให้หมด ทุกซอกทุกมุมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น Yaris หนึ่งจุดสอง Entry นะครับก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากผ่อนถูกอยากได้รถปีใหม่นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ตัวเริ่มต้นจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับสปอยเลอร์มีมาให้นะครับเจ้าของเดิมลงแม็กมาให้ด้วยหล่อมากนะครับแต่ภายในยังเดิมอยู่นะครับพี่เครื่องยนต์เดิมนะครับเราแต่งแค่ภายนอกให้เป็นกิมมิคเล็กๆนิดๆหน่อยๆนี่เหมาะมากๆนะครับสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยไหนเนาะถือว่าโอเค คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับเห็นไหมแต่ราคานะครับแต่ละคันที่ผมกล่าวราคามาเนี่ยบอกเลยว่ายังอยู่ใน segment ของรายได้ หมื่นห้าพัน อยู่นะครับใครที่รายได้ หมื่นห้าพัน เนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าสามารถออกรถคนเดียวได้แบบไม่โดนคนค้ำเลยนะครับสำหรับรายได้ หมื่นห้าพัน สำหรับรถ segment ที่เป็นอีโคคาร์ราคาไม่แรงมาก อะไรแบบนี้ นะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะสำหรับอัลติสนะครับถ้าพี่อยากได้รายได้ หมื่นห้าพัน พอไปได้ไหมพอไปได้อยู่นะครับ สำหรับอัลติสรายได้ หมื่นห้าพัน ยังพอไปได้ยังพอไปไหวอยู่ ในส่วนของโฉมหน้าเก่านะแต่ถ้าโฉมหน้าใหม่เนี่ย ถ้ารายได้ หมื่นห้าพัน เนี่ยอาจจะไม่พอนะครับถ้ารวมกับภาระที่ยังมีอยู่เนาะอาจจะไม่พอ ในส่วนของตรงนี้นะ แต่ถ้าเป็นตัวหน้าเก่าเนี่ยฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับทำให้รายได้ หมื่นห้าพัน ยังไปต่อได้นะครับสำหรับอัลติสนะเดี๋ยวผมขออนุญาตหาสักคันให้ดูแล้วกันเอาเป็นคันนี้แล้วกันนะครับพี่สำหรับอัลติสเดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับแต่รถทุกคันสันเหลี่ยมคมสวยหมดเลยคันนี้ก็จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับอัลติสตัว หนึ่งจุดหก จี นะ เรทผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับภายในสวยๆเลยพวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start มีมาให้นะครับภายในได้เบาะหนังสีเบจ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ตรงนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับอัลติสผู้โดยสารตอนสองก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ ไปกันเป็นครอบครัวนะครับไปทริปต่างจังหวัดอัลติสเนี่ยตอบโจทย์นะครับอันนี้ก็จะขับขยับมาเป็นรถเก๋งขนาดกลางแล้วนะครับที่ผมอยากจะแวะให้พี่ๆดูนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ค่อนข้างมาไวนิดนึงนะครับสำหรับคลิป นี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ inbox สอบถามกันมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า สาม สี่ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ LINE แอดนะครับ แอท เก้า เจ็ด เจ็ด ดี แอล เอ วาย แซด นะครับ inbox ทักแชทกันมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสำหรับวันนี้ผมเซลเบียร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ